ก็กราบสวัสดีครับ ไม่มีอะไรทำก็เลยมาฟาร์มเล่นๆแล้ว คลิปนี้ฟาร์ม มันจะได้เรื่องฟาร์มจะได้ฟาร์มดอลลาร์ดีกว่าไป ฟาร์มเฮ้ยโอ้โห3คนเลยวะ ถ้าแตกดีฮาเลยนะเนี่ย ฟาร์มดอลลาร์ชิวๆดีกว่า เซิร์ฟแนวเซิร์ฟแท้นะเซิร์ฟนี้ผมว่ามันอยู่นะแต่ผมไม่ได้สายยิงอะ <laughs> ผมสายฟาร์มมากกว่าสายยิง โอ้โหใครวะเนี่ย2คนเลยวะ โดนดักฟาร์มปะเนี่ย ในตัวมีอะไรบ้างวะ เฮ้ยของแค่นี้ดักไป ฟาร์มชิวๆ ก็ถ้าใครอยากเอ้ยพูดผิด ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ข้างล่างนะครับเซิร์ฟแนว กอเล็กอะแค่ไหนเหมือนเซิร์ฟแท้เลย เซิร์ฟแท้เป๊ะๆอะ เซิร์ฟแท้เซิร์ฟเนี่ยมันคนเยอะด้วย90บวก ถ้าวันไหนไม่มีก็20-30บวกแต่มันมีทุกวันอยู่แล้วคนอะคนเยอะด้วย แบบเยอะมากอะคนอะ เซิร์ฟเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเซิร์ฟนี้เยอะมาก70-80บวก ของมีราคาของแพงด้วย เซิร์ฟเนี่ย ให้เราทำฟาร์มยิงบอสเล่นดีกว่า ฟาร์มดอลลาร์แล้วก็ไป นี่ดีกว่ายิงบอส เราจะมาฟาร์มดอลลาร์แล้วก็ยิงบอสให้ดูแค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้ผมว่า เราต้องฟาร์มดอลลาร์ฟาร์มบอส ปีเยอะจัด โทษที ไหวปะวะ โดนดักร้องเลยนะเนี่ยยิงบอสเสร็จแล้วโดนดักเนี่ย อุ้ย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  แล้วแตกละไอ ไปแล้วจ้าฟาร์มบอสแล้วจ้าฟาร์มดอลลาร์แล้วจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามาไม่หมดอีกโอ้ อะไรวะ เอาระเบิดปลาผมว่ามันจะเร็วกว่านะ เอาระเบิดปลาเร็วกว่าเยอะ ไหวเลยจ้าโอ้ยระเบิดระเบิด เก่งตับ เราฟาร์มนี้ได้แล้วไปยิงบอสดีกว่า เผื่อได้แบบสนุงสไนอะไรประมาณนี้ ถ้าได้ ยิงได้สไนเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยอะเอาไปขายอะชิวเลยอะ คนเดียวละ มันอยู่เซิร์ฟไหนก็ไม่รู้ไอ้ตัวนั้น ดอลลาร์เซิร์ฟนี้ก็ขายได้นะ ถ้าอยากเล่นก็อันนี้มาเลย ผมว่าน่าจะ เซิร์ฟดี โทษทีนะครับเสียงแชทมันเด้งเด้งขึ้นเด้งขึ้นเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไงดีวะ เราไปยิงบอสดีกว่าผมว่าน่าจะมากว่าไปยิงบอส บอสกับอะไรยังวะโอ้ไม่มีคนด้วย โอ้โทษทีนะครับ <laughs> โทษทีกับเสียงนะครับเพราะว่าโอ้แถวบ้านผมแม่งอยู่ใกล้ๆแบบ คนทำรถอะรถกระบะอะไรประมาณนั้น ว่าเกิดหรือยังวะ วิบอสเกิดแล้ว บอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้ว อย่าหลุดนะชิวชิวดิ ลองดูว่าอาจจะของดีหรือเปล่า ลองดูนะของดีเปล่า มีอะไรทำชิวๆไป จะบอกนะว่าตัง นี่ไง 3,000 ชิวไปเลยตัวข้างในต่อดีกว่า อุ้ยอุ้ยวิ่งชน มันจะได้ไหมว่าสนงสนในเนี่ย โห 2,000 ไม้กับท่าน ซื้อแม็กก่อนละกัน 1 2 3 4 5 5แม็กไม่ถึงยิงไม่ถึง5นะครับ3แม็กครึ่ง อุ้ย ว้าวไหนเกิดหรือยังวะ อุ้ย เสียงกันเหรอวะ อุ้ยพิมพ์ไม่ได้ เสียงคนไหนวะ โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เอ้าไม่ตามมาอีก ชิวครับบอกเลย เฮ้ยไม่ตายวะ บักปะเนี่ย ไม่ตายแล้ว ตกใจหมดนึกว่าดอกที่90ตังอีกเหรอ 2,900 โอ้ เฮ้ยเซิร์ฟนี้ได้แต่ตัง ไม่ไหวเลย เฮ้ยมีคนลงวะ เชี่ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยผี ขึ้นทูคอนเทนเนอร์ส่องก่อนแป๊บนึง วิรถตก ก็ไปเก็บของบนตู้ดีกว่าวะ กลัวโดนยิงเสียดายกระเป๋ากับไม้ ในตัวไม่มีอะไรหรอกถ้าแตกอะ จุดเกิดจุดหนึ่งอยู่นี่ไม่มีจุดสองอยู่นี่ก็ไม่มี ก็ไปเก็บของข้างบนดีกว่า ไป นี่นะตู้ผม3ใบ ของเต็มอ่ะโอ้โห ผี ตามมาสิเอ้ยไปแล้วนี่คือสเต็ปการล่อผีออกจากตรงนี้ เสียวคนว่ะ ไปดีกว่าผมว่า ไม่มีอะไรทำว่าจบคลิปดีกว่าวะผมว่ามัน ฟาร์มไปมันก็เท่านั้นแหละมันไม่มีอะไรมันไม่ได้ของดีอะบอสอะ เจ็บตู้ดีกว่าวะ เจ็บกล่องด้วยเฮ้ย ไอ้เหี้ยคน ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยสไนด์สไนด์สไนด์ ไอ้เหี้ยสไนด์สไนด์ตู้ เฮ้ยเฮ้ยหล่นชิบหายแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยหล่นชิบหายแล้วจ้าโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้นอย่าล้นใจเย็นอย่าล้นอย่าล้น ไอ้เหี้ยโอ้โหของอย่างเยอะไอ้สัตว์มาดักฟาร์มเปล่าวะ ไอ้เหี้ย ตอนผมอยู่นั่นไงทีแรกผมฟาร์มอยู่นั่นไงมันส่องไงโอ้โหชิลสิครับ โอ้โห ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าเอาออกจากตู้ด้วยดีกว่าสไนด์อยู่ไหนวะสไนด์สไนด์ไปแล้วไปแล้วดิ้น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 แล้ว 7 6 5 4 3 2 1เฮ้ยเหี้ย ไอสัตว์ยิงบอส2ตัวได้ตังค์ไอ้เหี้ยแต่ได้สไนด์ขึ้นมาเจ็บของได้สไนด์ครับท่านโอ้โหชิลดิครับโอ้โหดักผิดคนนะครับโอ้โหกำลังจะจบคลิปพอดีเลย โอ้โห โอ้โหไฮไลท์สุดชาติกำลังจะจบคลิปแล้วสไนด์ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้มันเป็นดวงผมจริงๆไอ้มาร์คมันชิลโทษทีไปละครับบ๊ายบาย